สวัสดีค่ะ วันนี้มะกรูดจะมาติวข้อสอบใบขับขี่นะคะ ในหัวข้อ Enskild väg ซึ่งจะเอาข้อมูลมาจากหนังสือคู่มือสอบใบขับขี่ภาษาไทยนะคะ Körkortsbok på thailändska ฉบับปี สองพันสิบหก ที่มีสโลแกนว่า fyrahundrasextiofem frågor och ännu fler svar แปลว่ามีคำถามและคำตอบ สี่ร้อยหกสิบห้า ข้อ แต่จริงๆมีคำตอบสำหรับคำถามที่มากกว่านั้นนะคะ ถ้าเราอ่านอย่างเข้าใจ มาดูเรื่องเทคนิคการอ่านอย่างเข้าใจเลยนะคะ แล้วก็ติวไปพร้อมๆกันนะคะ Enskild väg ภาษาไทยคือถนนนอกเมืองขนาดเล็กหรือถนนราดนะคะ คนที่มีหนังสือนะคะ เปิดหนังสือดูตามก็ได้นะคะ เราจะเห็นรายละเอียดอย่างนี้ แล้วก็เห็นรูปร่างหน้าตาป้ายเป็นอย่างนี้นะคะ พื้นสีเหลืองขอบสีแดงนะคะ เป็นป้ายถนนราด มักเป็นป้ายบอกทางพื้นสีเหลืองขอบสีแดงนะคะ รู้หน้าตาแล้วต่อไป เรามาสรุปสาระสำคัญนะคะ ว่าถนนแบบนี้เนี่ยนะคะ มันจะแคบคดเคี้ยวนะคะ พอแคบคดเคี้ยวแล้วก็ต้องนึกภาพต่อว่า เอ๊ะ แสดงว่าเวลาที่รถจะสวนกันเนี่ย มันมีประเด็นไหนที่เราควรจะรู้นะคะ คือประเด็นคือ Mötesplats นะคะ จุดที่ให้รถสวนกัน จำป้ายได้ไหมคะ ไปหาดูป้ายนะคะ ว่าจุดให้รถสวนกันเนี่ย มันเป็นหน้าตายังไงนะคะ ก็คือป้ายสี่เหลี่ยมพื้นสีฟ้าน้ำเงินเนี่ยนะคะ แล้วก็มีตัว M อันนั้นนะคะ อันนี้ใบ้ให้นะคะ <laughs> ไปหาดูป้ายได้ในหนังสือนะคะ แล้วก็ถนนประเภทนี้นะคะ Enskild väg เนี่ยมันจะขาดการบำรุงรักษา เพราะว่ามันไม่ใช่ถนนหลวง มันเป็นถนนราษฎร์นะคะ ราษฎรเป็นเจ้าของ โอเค แล้วมันก็จะขาดแคลนป้ายจราจร มันจะไม่ค่อยมีป้ายเตือนหรือป้ายทางตันนะคะ ถ้าไม่มีป้ายเตือน ก็แสดงว่าบางทีมันจะมีทางตัดกับทางรถไฟโดยที่ไม่มีป้ายเตือน เราจะต้องระวังนะคะ ระวังทางเอง หรืออาจจะมีบ้าง แต่มีไม่ ไม่ครบชุดไม่สมบูรณ์นะคะ หรือบางทีเราอาจจะโผล่ไปเจอทางแยกโดยที่ไม่มีป้ายเตือนนะคะ ซึ่งทางแยกแล้วก็ต้องดูว่าทางแยกนั้นมันมีป้ายอะไรบอกไว้ไหมนะคะ นอกจากไม่มีป้ายเตือนแล้วพอไปถึงทางแยกแล้วมันมีป้ายอะไรบอกไว้ไหม ตรงนี้เดี๋ยวจะคุยต่อนะคะ แล้วเราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ อันนี้คือสาระสำคัญของเรื่องนี้ เวลาที่เราอ่านหนังสือเนี่ยนะคะ อยากให้คิดสรุปสาระสำคัญมาว่า อ๋อ อ่านแล้วสาระสำคัญอย่างนี้ คิดภาพในหัวเข้าใจว่า โอ้ มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ลองตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ ตัวอย่างคำถาม เช่น ลักษณะพิเศษของ Enskild väg เนี่ยเป็นยังไงคะ จำได้ไหมคะ ก็เอาสาระสำคัญนะคะมาตอบว่า อ๋อ มันคดเคี้ยว มันแคบ มันไม่ค่อยมีป้าย มันขาดการบำรุงรักษา เป็นต้นนะคะ อันนี้ลักษณะพิเศษนะคะ แยกให้ได้ แล้วก็ทางแยกที่ถนน Enskild väg ตัดกัน ตัดกับ Allmän väg Allmän väg Allmän แปลว่าสาธารณะนะคะ ถนนทางสาธารณะทางหลวงทั่วไปเนี่ยนะคะ ถ้ามันตัดกันเนี่ยทำยังไง ใครจะให้ทาง นะคะ ใครให้ทางใคร ตามความรู้สึกของคนไทยเราทั่วไปก็คิดว่า โอ้ ถนนเส้นเล็กต้องเป็นฝ่ายให้ทางถนน ถนนเส้นใหญ่ จริงๆ ขนาดของถนนไม่ใช่สาระสำคัญนะคะ สาระสำคัญคือว่ามันมีป้ายจราจรติดไว้ไหม ถ้ามันมีป้ายว่าทางนึงเป็นทางเอก แสดงว่าเขามีสิทธิ์ไปก่อน ทางที่ไม่ใช่ทางเอกนะคะ คือทางโทเนี่ยจะต้องให้ทางรถที่มาจากทางเอก โอเคนะคะ ตรงนี้เข้าใจนะคะ ขนาดถนนไม่ใช่สาระสำคัญ ประเภทถนนไม่ใช่สาระสำคัญ ขึ้นอยู่กับป้ายจราจรตรงนั้นนะคะ ถ้ามันมีป้ายบอกว่าถนนที่ เราตัดกับเขาเนี่ยนะคะ เขาเป็นทางเอกก็แสดงว่าเราเป็นทางโท เราก็ต้องให้ทางรถจากทางเอก ถ้ามันไม่มีป้าย จำได้ไหมว่าถ้าไม่มีป้าย เราจะต้องใช้กฎอะไรคะ ถ้าไม่มีป้าย ไม่มีกฎจราจรอะไรบอกไว้นะคะ เราจะต้องใช้กฎขวามือนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราออกมาจากถนน Enskild väg แล้วมาตัดกับ Allmän väg นะคะ แล้วมันไม่มีป้ายอะไรบอกไว้ เราก็ต้องใช้กฎขวามือ หมายความว่าเราต้องให้ทางรถที่มาจากขวามือไปก่อนนะคะ งงไหมคะ ไม่งงเนาะ อ่านเรื่องนี้แล้วก็อ่านเรื่องกฎขวามือประกอบนะคะ แล้วเราก็จะ คิดได้ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ มันมีกฎ มีเกณฑ์ มีหลักของมันอยู่นะคะ แล้วก็ตัวอย่างคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือ รูปร่างหน้าตาของป้ายเป็นยังไง โอเคเนาะ ณ ตอนนี้เนี่ยได้แล้วนะคะ ว่าเทคนิคการอ่านหนังสือ ควรจะจับสาระสำคัญยังไง แล้วก็ตั้งคำถามให้ตัวเองด้วยนะคะ นอกจากคำถามที่มีในหนังสือแล้วเราตั้งเองก็ได้ หรือใครขยันนะคะ จะทำเป็นผังความคิด อันนี้มะกรูดยกตัวอย่างให้ตอนที่มะกรูดเรียนวิชากฎหมายเรื่องสัญญา มะกรูดก็ทำแผนผังความคิดออกมาอย่างนี้นะคะ ให้เห็น ความเกี่ยวข้องและภาพรวม หรืออีกทางเลือกหนึ่งนะคะ มะกรูดกำลังทำหนังสือเสียง ซึ่งจะวางตลาดในเร็วๆนี้ ตอนนี้กำลังสำรวจอยู่นะคะว่าหนังสือเสียงมันจะมีประโยชน์กับผู้ฟังไหม ถ้ามีประโยชน์นะคะ ก็จะวางตลาดนะคะ เพราะว่าเนื้อหาของหนังสือเสียงมันจะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณครึ่งหนึ่งของหนังสือกระดาษนะคะ คือเราต้องอ่านหนังสือกระดาษด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ใครที่ต้องการหนังสือใบขับขี่นะคะ ก็สั่งซื้อได้โดยการส่งชื่อที่อยู่ และคำว่า Körkort มาที่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า แปด ศูนย์ ค่ะ พบกันใหม่ได้ที่ YouTube นะคะ ช่องมะกรูด หรือที่เพจไทยบุ๊กก็ได้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ